สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับส่งงานช่วงบ่ายเป็นงานติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถ 70mai A500S หน้าหลัง Wi-Fi นะครับ ใน Honda Jazz GK ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับกล้องด้านหน้า ติดตั้งแบบติดบนตัวกระจกด้านหน้านะครับไม่ได้เป็นจุ๊บดูกระจก ตัวนี้จะเป็นกาวสองหน้านะครับติดบนแป้นแล้วก็จะมีฟิล์มสุญญากาศนะครับอีกชั้นหนึ่งทำให้เวลาติดตั้งเนี่ยไม่ติดบนเนื้อฟิล์ม กรองแสงนะครับ สายไฟก็จะมีชุด2ชุดนะครับเป็นไฟสายไฟเมนสายไฟแล้วก็ตัวสายไฟกล้องหลัง เก็บงานเรียบร้อยนะครับลูกกิ๊บรับสายขึ้น ร้อยสายขึ้นด้านบนเลย ตัวกล้องนะครับตรงนี้ก็เป็นเลนส์ก็สามารถปรับมุมก้มเงยของตัว ภาพได้สามารถปรับได้ตามความต้องการเลย ชุดจ่ายไฟเราใช้เป็นฟิวส์แท็บเบ้าเมียนะครับไม่ได้ใช้เจือกที่จุดบุหรี่อันนี้เป็นชุดกล้องเดิม นี่นะครับฟิวส์แท็บติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ใช้ฟิวส์5แอมป์ สายจุกน้อยด้านบนนะครับวิ่งมาหากล้องด้านหลัง จะถูกติดตั้งในตำแหน่งภายในรถด้านหลังนะครับที่กระจกหลังแบบนี้ ก็จะบันทึกควบคู่ไปทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับร้อยสายขึ้นมาเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับไม่รุงรัง เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันครับ สำหรับการใช้งานตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับเวลาเราใช้งานสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยตัวกล้องก็จะทำงานเลย เราทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ของตัวกล้องนะครับ 70 mai M 70 mai นะครับ เข้ามาแล้วก็ทำการลงทะเบียนเชื่อมต่อ ตัวกล้องให้เรียบร้อยนะครับเปิด Wi-Fi ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเราไม่ต้องดูย้อนหลังจากการดูจากตัวกล้องเองหรือถอดเมมมาหาใส่โน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถดู preview ตอนนี้ได้เลยเนี่ยสดๆเลยนะครับ การตั้งค่า ต่างๆของตัวกล้องก็สามารถ set up ไปนี้ได้เลย อัลบั้ม นี่นะครับภรรยาผมเดินไป ก็จะเห็นเลยนะครับ สดๆเดินไปเดินมา ปกตินะครับในการบันทึกเขาก็จะบันทึกเข้ามาในสู่ของโหมดปกติ คุณสามารถ play เล่นได้เลยกล้องหน้าความละเอียด 2K นะครับ แบบนี้ ถ้าหากเราต้องการที่จะดาวน์โหลด ไฟล์นี้เก็บไว้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับมันก็จะเก็บไว้ในหมวดของแกลเลอรี่ของตัวเครื่องนะครับ ส่วนกล้องส่วนขยายคือกล้องของด้านหลัง ตัวนี้กล้องมีความระดับเป็นแบบ Full HD นะครับ ก็สามารถโดดไฟมาใช้งานได้เช่นกัน ตัวนี้มาเอาแถม Memory Card 32 กิกให้นะครับ ก็สนใจติดตั้ง กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถดีๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อนายเอกได้ครับที่เบอร์โทร 08